นี่แหละครับ ไถไปไถมา ก็มาเจอ ยาอมมะขามป้อมตาตะขาบ บ่แมนครับมะขามป้อมธรรมดานี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ อัน ว่าสิมาไถอัน ไว้ปลูกอันมันเทศครับมันเทศมันหวานญี่ปุ่นนี่แหละครับพอดีอัน ทางอัน แปลงเฉลิมพงษ์ฟาร์มนั่นก็เริ่มไอ้เก็บผลผลิตแล้วครับยอดมันก็ยังหลายอยู่ ก็เลยว่าที่มาไถอันหมองของฉวีวรรณฟาร์มเพื่อที่จะอัน เอาไว้ปลูกมันเทศมันหวานญี่ปุ่นแหละครับ อันนี้ก็เริ่มไถไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ก็เริ่มไถคร่าวๆไปแล้วเนาะมันเป็นดินทรายครับ ก็ คันปกติคันบ่มีอันหญ้านี่ก็ ไถง่ายอยู่ครับแต่ว่าพอดีว่าหญ้ารกนี่ครับ หญ้ารกคัก ก็เลยไถยากแน่ ก็ ว่าสิไถไว้บ่หลายหรอกครับประมาณ สามสี่ ไร่นี่แหละ แล้วก็ไถแล้วแล้วก็ว่าที่ยกร่องพรวนขึ้นครับให้มันเป็น ไอ้ร่องเป็นคู่ขึ้นเพื่อที่ว่าอันยามฝนตกไอ้มันจังสีบ่ได้ขังอะครับ ก็ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งกันนะครับ ไปกันครับ ครับพี่น้อง พอดี ไถไปไถมากัน ได้เห็นของกินแล้วเด้อครับมาเบิ่งกันครับว่ามันอิหยัง นี่แหละครับ ไถไปไถมา ก็มาเจอ ยาอมมะขามป้อมตาตะขาบ บ่แมนครับมะขามป้อมธรรมดานี่แหละครับ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนเด้อครับมัน โอ้ยมันบ่ทันแก่ครับพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่ เดี๋ยวลองกัดเบิ่งก่อน ปะ ยังเหมือนแก่ครับ เบิ่งทรง บ่มีหน่วยแก่ดอกนี่ เอาเนี่ย บ่ทันแก่เท่าใดครับมันแก่กว่านี้มันสิเป็น ออก ย่ำย่ำไปแล้วมันสิเป็นหวานหวานลิ้นครับ ในกับบ่ทันแก่อยู่ครับ เดี๋ยวไปถ่ายกันต่อดีกว่าครับแปะ อ่า ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ไถไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็สิมาอัน ยกร่องครับยกร่องเพื่อที่จะเอาเนี่ยแหละครับเอายอดของมันหวานมันเทศมันญี่ปุ่นเนี่ยครับมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยมาอัน เสียบไว้ครับเดี๋ยว เบิ่งหน้างานคร่าวๆกันก่อนครับ อันนี้ครับ ไถไว้แล้ว ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือยกร่องนะครับ ยกร่องขึ้น แล้วก็จังสิอันตากดินไว้ก่อน แล้วก็จังสิเอาอันยอด มันเทศมันหวานญี่ปุ่นนี่แหละครับมาไอ้ปลูก ก็เดี๋ยว จังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับ ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็แล้วแล้วเด้อครับยกร่องไว้แล้ว ได้จักร่องบุญละเดี๋ยวนับเบิ่งก่อนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณเก้าร่องครับก็เดี๋ยวเบิ่งหน้างานกันเลยครับ นี่แหละครับ อาจจะบ่ค่อยงามครับมันหญ้าหลายครับ ทึ่งมันเป็นแค่ผานสามนะครับผานบุกเบิก ขั้นผานพ่วนมันจะงามกว่านี้อยู่ แต่นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเสียบ เดี๋ยวเอายอดมันมาเสียบ ก็ ค่อนข้างจะเละนะครับ ถ้าเบิ่งอย่างสิก็ถือว่าเป็นร่องพ่อ ระบายน้ำได้กับพ่อครับ ก็ เดี๋ยวมือใดอัน FarmerBoy เอายอดมันหวานมาเสียบก็เดี๋ยวสิเอา อ่าเดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับ ก็ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ FarmerBoy เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปครับ กะจังไดกับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ อ่า เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ